เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามการค้ามนุษย์นำกำลังเข้าจับกุมนายสุภลักษณ์อายุ 37 ปี ในข้อหาเนี่ยค้ามนุษย์โดยเป็นธุระจัดหา พามาจากหรือส่งไปยังที่ใด ซึ่งบุคคลอายุเกิน 15 ปี แต่ไม่ถึง 18 ปี เพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณีท่านผู้ชมนะฮะสถานที่จับกุมก็จับกุมได้ที่บริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกมันสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้รับรายงาน ว่ามีการนำเด็กผู้หญิงเนี่ยอายุต่ำกว่า 18 ปี มาค้าบริการทางเพศในจังหวัดภูเก็ตก็ทำการสืบสวน ก็แฝงตัวหรือปลอมตัวเข้าไปในกลุ่มไลน์นะซึ่งลูกค้าก็อยู่เป็นจำนวนหนึ่งและติดต่อไปยังแอดมินซึ่งผู้ใช้ชื่อไลน์ว่าโซเฟียรูปโปรไฟล์ก็มีลักษณะคล้ายๆสาวประเภท 2ก็ทราบชื่อต่อมาก็คือนายสุภลักษณ์เนี่ยแหละก็คือผู้ต้องหารายนี้ จึงทำการล่อซื้อนะติดต่อขอซื้อบริการทางเพศ ที่คาดว่าน้องผู้หญิงเนี่ยจะอายุต่ำกว่า 18 ปี จากนั้นเนี่ยนายสุภลักษณ์ก็ส่งรูปมาให้ในไลน์ส่วนตัว ก็ส่งมา 4 รูปด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวบี อายุ 17 ปี เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อล่อซื้อเลยท่านผู้ชมนะติดต่อขอซื้อบริการทางเพศโดยตกลงราคากันอยู่ที่ 1,300 บาทก็นัดสถานที่โรงแรมเมื่อถึงเวลานัดหมายเนี่ยนายสุภลักษณ์ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ โดยมีน้องบีเนี่ยนางสาวบีซ้อนท้ายมาด้วยนำขึ้นไปส่งบนห้องพักของโรงแรมเลยเจ้าหน้าที่ก็ไม่รอช้าแสดงตัวเข้าจับกุมเลยท่านผู้ชมนะฮะก็พร้อมของกลางเลยธนบัตรที่ใช้ล่อซื้อด้วยสอบสวนนายสุภลักษณ์บอกว่ายอมรับสารภาพว่าตนเนี่ยทำหน้าที่คอยติดต่อคอยหาลูกค้าให้ในกลุ่มไลน์นี่แหละที่จะซื้อบริการทางเพศเนี่ยก็ได้ค่านายหน้าครั้งละ300 บาทส่วนเด็กที่มาขายบริการเนี่ยก็ได้ค่าตัวประมาณสัก 1,000 บาทเจ้าหน้าที่ก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมนะฮะเรื่องอย่างนี้นะน้องอายุไม่ถึง 18 ปีส่วนข้อหาธุระจัดหาเนี่ยท่านผู้ชมนะโทษตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทแต่ในกรณีที่เด็กกว่านั้นเนี่ยโทษอาจจะหนักขึ้นท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้ก็เอามาเตือนกันสำหรับใครที่กำลังทำหน้าที่ธุระจัดหาอยู่ระวังจะโดนจับนะครับน้องๆหนูๆก็หนูเอ้ยอย่าเอาเรือนร่างร่างกายของตัวเองมาแลกกับเงิน1,000 บาทเลยลูกมันไม่คุ้มหรอกชีวิตหนูหนูเก็บไว้เถอะเก็บไว้สร้างอนาคตที่มันดีกว่านี้หาของขายทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ธุรกิจมีเยอะแยะ ไม่ใช่เรื่องอย่างนี้ก็ฝากด้วยละกันสำหรับคนที่จะเป็นธุระจัดหาเนี่ยปล่อยให้น้องๆหนูๆเด็กๆเขามีอนาคตที่ดีนะฝากไว้ประมาณนี้โทษมันหนักนะครับขอบคุณครับ